โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ โอเคแป๊บนึง แป๊บนึงนะ ทดสอบ stream ก่อนนะครับ เอ้ย ลืมเปลี่ยนภาพปกแป๊บนึง อ่า แป๊บนึงนะครับ มันปรับ bitrate ยังไงนะ <coughs> ขอแค่ bitrate แป๊บนึงนะ เกมนี้ เราต้องไปด้วยกันไปด้วยไกล มาทดสอบนะครับ โอเค bitrate น่าจะประมาณนี้น่าจะ ให้ผลอยู่ เอาละ ขอลองดูหน่อยนะ อ๋อ <laughs> อ่า โอเค ก็ ครับลูกพี่ ในครั้งนี้ผม โอเค <laughs> โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็ พอดีว่าอยากจะหาอะไรทำนะครับ ระหว่างทางซึ่ง ผมรู้สึกว่าบางทีผมอาจจะคิดผิดก็ได้ที่ เข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ย ดูแล้วนะ มีใครเคาะอะไรเอ่ย แอะ ดูแล้ว เอ้ย <laughs> โอเค ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ มันมีอะไรสำรวจบ้างอะ เกมนี้วิ่งไม่ได้นะครับ เป็นเกมที่เล่นประมาณเขาเขียนไว้ว่า อ่า สิบ เอ่อ สี่สิบถึงหกสิบนาที แล้วแต่คนเล่นไปนะ โอ้ย สวัสดีจ้า มีกระเคาะจังเลย ไฟอยู่ไหนอะ ไฟอยู่ไหน ไม่มีก็ปิดนะ นี่ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้มาทางนี้นะ พูดตรงๆจากใจเลยว่า เกมนี้เป็นเกมน่ารักครับ โอเค อุ้ย เชี่ย ไอ้ เริ่มต้นเลยเหรอ แป๊บนึง โอ้ โอ้ เอ่อ โอเค รู้ไหมเราจะต้องไปสำรวจตรงนั้นเป็นจุดสุดท้ายน่ะ อย่าเดินได้นะ Exit อ๋อ สามารถออกได้ แล้วทำไมมันถึงให้ออกในในเนี้ย ผมไปอ่านมาคร่าวๆนะ เหมือนกับว่าเกมเนี้ย มัน <laughs> เอาวะ นี่ บ้านก็มืดมืด ไม่มีคนอยู่บ้านด้วยเลยหรือไง โอ้ยหน้าไก่จอแล้วมันต้องจำแน่ มีจำบอกว่าเกมนี้ไม่ได้อ่านมาด้วย สวัสดีครับ เอ๊ะเคาะประตูเล่นไม่ดีนะครับเนี่ย ของอะไรครับเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะ ใครเรียกแม่แถวนี้ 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 เออแล้วกล่องเนี่ย กล่องนี้ทำอะไรอ่ะ ปิดไฟให้ด้วยเหรอ ปิดไฟให้ด้วยเหรอครับ ใจดีจังเลยอ่ะ เอ๊ะไฟเปิดแล้ว เอาวะ เฮ้ย มาไหม อย่าเดินได้นะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ให้เปิดเกมเล่น โอเค ดูดูต้องทำแหละ ให้อาหารแมว แล้วก็เตรียมกระเป๋า เตรียมกล้อง เตรียมแผนที่ แล้วก็ กุญแจ แล้วก็ไปที่ประตูนี้ นะฮะ ก็ขึ้นรถ ไปยัง อ่า บ้านร้างเหรอ หรือว่าบ้านอะไรอ่ะ แล้วต้องไปหาที่นี่ จากนั้นก็ถ้ารู้สึกไม่ไหวก็ให้ มานอนซะ โอเค ได้กระเป๋าแล้ว กระเป๋าแล้วก็กล้องแล้วก็แผนที่ใช่นะ โอเค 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 นะ ผมหาก่อน กล้องกับแผนที่อยู่ไหนอะ ไม่พกมีดไปไหนเหรอ วันนี้กล้อง กด กด เอากล้องยังไงอะแล้วก็แผนที่ตรงนี้ แผนที่แล้วก็กุญแจ กุญแจ กุญแจไม่ได้อยู่ในห้องหรือเปล่านะ โอ้โห เหมือนจะไม่ได้อยู่ในห้อง เย้ แล้วเราเปิดกล้องยังไงอะ มาแบบไม่รู้ครับ มาแบบไม่รู้ ไม่หายนะเจ๊ ขอแค่เจ๊ไม่หายไปผมก็พอใจแล้ว เปิดตรงนี้ไม่ได้ ผมกดออกเกมได้นะเจ๊ ใครร้องไห้อะ โอ้โหแป๊บนึงนะ ให้อาหารแมวแล้วก็เอากุญแจรถใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อ่ะดีแล้วทำไมตัวเรามันถึงอยากจะไปที่นั่นจังวะ ถ้าไม่ได้อยู่ในห้องน้ำก็น่าจะ พอจังเลย แต่นี่ผมนี่อะไรอ่ะ เหมือนเป็นห้องเก็บของ ปิดแล้วกันนะ มันไม่มีเนี่ย เออค่อยสว่าง ค่อยสว่างขึ้นหน่อย ต้องเอาอาหารแมวไปให้ใช่ไหม จะบอกว่าไอ้ เอาเปล่าน้อง จะบอกว่าไอ้ที่เสียงโคมๆนี่เองใช่ไหมนะ เรื่องเสียเข้าสุขชะมัดอ่ะ เนี่ยกุญแจรถ เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน แล้วเราต้องให้อาหารแมวตรงไหน โอ้ นี่ผมจะมาเอาชนะความกลัวครับ ที่ผมเป็นคนที่กลัวอะไรแบบนี้มากเลย หลังจากที่คิดอยู่นานสองนานสุดท้ายผมก็ ตัดสินใจที่จะมาเล่นนะครับ สิ่งเดียวที่ตอนนี้ผมกลัวมากที่สุดคือ เจ๊คนนี้เขาจะหายไปถึงแม้จะเป็นรูปปั้นก็ตามอะนะ โอ้โอเค โอเค เอ่อ ให้อาหารแมว แล้วก็เล่นกับแมวก่อนไป นะ มันเป็นพื้นขาวอ่ะ มัน อ๋อนี่ไงนี่ไง เจ้าหนูน้อย โอ้ยอย่าตัดดำดิครับ การตัดดำแบบนี้มันมันโคตรเหมือนโหลดผีเลย โอเคเจ้าแมว ให้แล้วนะ ให้แล้วนะ เอากุญแจแล้วก็ไปที่ประตูแล้วก็ไปที่รถ ไปบ้านร้างแล้วก็ตามหาอะไรสักอย่างกล่องทองทอง โอเค เกมความยาวสั้นๆนะครับไม่ได้ยาวมากมาเล่นแก้เครียดเฉยๆ เครียดกว่าเดิมวะเนี่ย นะปิด stream สักครู่นะครับ เวลาใครเห็นก็เห็นก่อนเลยนะ เรา ตาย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  แมวเราเปล่าวะไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่รู้ว่าอะไรแต่ไปก่อนละกัน ไปขึ้นรถขึ้นรถ <laughs> ขนลุกเลยอะไรวะน่ะ เฮ้ยโอ้มันร้องผมร้องไห้อะไรไม่รู้ฉันไม่ใช่เดดดี้ โอ้โห ขอบคุณที่มาตอนกลางคืน เลือดวันเวลาที่ถูกต้องมาก งานล็อกฮะ ไหนเข้าโบสถ์มา ใครให้เข้ามาตอนกลางค่ำกลางคืนกันนะ บอกไว้ว่าเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นทางเข้า แต่ว่าเราล็อกแล้วสินะ ไม่ไม่ใช่มันจะไม่ใช่ทางเข้าฮะ เปิดยังไง ปิดไฟได้หมายความว่าไง เปิดตรงนี้ไม่ได้ครับ A M เพื่อปิดไฟฉายแล้วผมจะปิดทำไมครับ ทำไมผมต้องปิดไฟฉาย โอ้ยเกมนี้มันก็ทำสม สมจริงเกินนะ อ๋อ ถ้าผมเล่นไม่จบนี่คง คือไม่ใช่อะไรอะเพื่อนผมท้ามาน่ะ พอท้ามาให้เล่นเกมนี้ซึ่งผมใช้เวลาทำใจมานานมาก เอ้ย เงินใครครับหน้า อ๋อ อะไร อืม เปิดประตูแล้วโอ้ยบ้านไม่เมาด้วย เฮ้ยจิ๊กอะไรอะ อะไรอะ <laughs> โอ้ สวัสดีครับ นี่หุ่นอะไรเอ่ยนะ หุ่นอะไรนะโอ้ยเสียงอะไรกันนะ มีรหัสด้วย ไฟดับไฟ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  อุ้ยอุ้ย โอ้ โอ้ โอเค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  ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับนั่นน่ะ เอ๊ะ อะไรอะ ตูสอง แล้วก็อะไรไม่รู้อ่ะ เอ้าชิต ชิต โอ้ชิต ชิต โอ้ชิต ชิต โอ้ ดีครับ สวัสดีทุกคนครับ โอ้ กุญแจอยู่ด้านล่างสินะครับ พี่คนนี้เขาคงจะไม่ ขึ้นมาใช่ไหม โอเคนะ แป๊บนึง โอเคที่ไม่เหมือนกับที่คาดเอาไว้นิดหน่อยครับ มันมันมันไม่เหมือนเลยแหละ โอเค อ่ะ อีกเจ็ด มาทำอะไรครับ แหม เอ่อ สีน้ำเงิน เกมนี้เป็นเกมแนวอะไรนะ โอเค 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 โอ้ก็เปิดได้ เปิดได้ มันเปิดได้ มันเปิดได้แล้วเสียงอะไรเอ่ย ใครขยับอยู่ตรงนี้นะ พี่ พี่ทำอะไรหรือเปล่า โอเค โอ้ย อายา โอ้ เจ็ด อ่ะ ตรงไหน ด้านนอก แล้วก็ เอ่อ คือผมรู้สึกผิดจังเลยที่ผมเกิดมาหูดีเนี่ย โอเค โอเค เราต้องออกไปด้านนอกนะครับ แล้วก็ อันแน่ อันแน่ ความหวาด ความหวาดระแวงของผมตอนนี้มันสูงมาก เพราะฉะนั้น ด้วยนะครับ ด้วยนะ ผมจะ ไม่ตกใจ ต้องขึ้นไปตรงไหนอะ ห้องไหนไม่รู้ฮะ เหมือนเราต้องขึ้นไปห้องไหนไม่รู้ ห้องที่ อันแน่ อันแน่ เฮ้ยจะหลับตาแล้ว โอ้ย โอเค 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 หลับตา เปล่า ขึ้นไม่ได้ล่ะ แต่ขึ้นไม่ได้ ต้องกดรหัสก่อนถึงจะขึ้นได้สินะ อ๋อ ใช่ หน้าต่าง สองก็คือ เอ่อ ตรง ที่มีกดอ่า เอ่อ เลขสามอ่ะ ตูสองหน้าต่าง อันนี้คือสองแน่ๆ โอเค ประตูประตูไหน ประตูไหนกันนะ ไม่นับประตูเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ จะเป็น อืม โทษนะครับ สอง สาม สี่เหรอ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ อ้าว ห้า จะมี เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง โอเคครับ <laughs>